สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้มีคำถามที่น้องๆถามพี่เอเข้ามานะคะว่าพี่เอคะขาย eBay ได้เงินเท่าไหร่ เสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ โอเค วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เอจะเอาตัวอย่างนะคะในร้านของพี่เอเนี่ยเอามาให้น้องๆดูด้วยนะคะว่าพี่เอขาย eBay เนี่ยในหนึ่งรายการขายนะคะพี่เอเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่แล้ว eBay เนี่ยหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะโอเคอย่างแรกเลยนะคะที่เราจะต้องเสียนะคะรายได้ของ eBay เนี่ยพี่เอขอแยกออกเป็นสองส่วนหลักๆด้วยกันนะคะซึ่งส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือเสียค่า store ค่ะนะคะค่า store เนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวน limit ในการขายของเราบน eBay นั่นเองว่าเราเนี่ยร้านของเราเนี่ยมี limit ในการขายสินค้าเนี่ยเท่าไหร่นะคะและค่า store เนี่ยจะคิดเอ่อวางค่าวางนะคะเป็นรายเดือนค่ะซึ่งบน eBay เนี่ยจะมีค่า store ด้วยกันทั้งหมดห้าขนาดนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วพี่เอเนี่ยจ่ายค่า store ในแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือว่า limit ในการลงขายนะคะที่ eBay ให้กับพี่เอเนี่ยก็คือ แปดพัน กว่าชิ้นนะคะจำนวนเงินเนี่ยก็คือ สองแสน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนาะฉะนั้นพอ limit ที่ eBay ให้มันครอบคลุมค่ะค่า store ของพี่เอเนี่ยก็เลยเป็นเลือกพี่เอนะคะเลือกค่า store เป็นแบบพรีเมียมค่ะ premium store ฉะนั้นแบบ premium store เนี่ยเวลาเราจ่ายอะค่ะเราจะเลือกกำหนดในการที่เราเนี่ยจะเลือกแบบหนึ่งปีแต่หากค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนนะคะก็คือตกค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนอันนี้คือสิ่งแรกนะคะที่พี่เอจะต้องจ่ายก็คือค่าของ store คราวนี้ถ้าน้องๆนะคะเป็นคนใหม่นะน้องน้องขายสินค้าเนี่ยไม่ถึงห้าสิบคือถ้าน้องขายสินค้าถึงห้าสิบชิ้นนะคะแต่ไม่เกินชิ้นที่ห้าสิบเอ็ดฉะนั้นน้องจะไม่มีค่าวางนะคะน้องจะไม่เสียค่า store เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้องวางขายสินค้าบน eBay เกินห้าสิบเอ็ดชิ้นขึ้นไปนะคะเราจะต้องเสียเขาเรียกว่าค่าวาง eBay นั่นเองฉะนั้นค่าวาง eBay เนี่ยหนึ่งรายการขายมันจะคิดเป็น ศูนย์จุดสามห้า เซนต์นะคะแต่ถ้าเกิดน้องรู้สึกว่ารวมกันแล้วรวมจำนวนรายการขายคูณกับ ศูนย์จุดสามห้า แล้วมันไม่คุ้มพี่เอแนะนำว่าให้น้องเนี่ยจ่ายนะคะเป็นแพ็กเกจก็คือเปิดเป็น store ดีกว่าค่ะเพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยจะถูกกว่าอย่างร้านของพี่เอเนี่ยรายการขายนะคะก็คือเกือบ สี่พัน รายการเนาะพี่จ่ายค่าวาง store แค่เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญเท่านั้นเองต่อเดือนนะคะซึ่งบิลของ eBay เนี่ยจะมาตามรอบบิลสามสิบวันค่ะเช่นถ้าเราวางขายวันที่หนึ่งนะคะอย่างเดือนที่ผ่านมานะคะวันที่หนึ่งสิงหา นะคะสิงวันที่ หนึ่ง สิงหาจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหา ค่าพอตัดรอบใน หนึ่ง เดือน บิล statement จะมาวันที่ หนึ่ง ของเดือนกันยาค่ะ และภายในวันที่ ห้า ของเดือนกันยาค่ะ ก็จะตัดค่าวาง store ของเราไปนะคะ อย่างของพี่เอก็คือ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะคะ นี่คือส่วนที่ หนึ่ง ค่ะนะคะ ขายไม่ถึง ห้าสิบ รายการเนี่ย น้องก็จะไม่เสียในส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนที่ สอง คืออะไร ส่วนที่ สอง เวลาเราขายสินค้าได้บน ebay อะค่ะ ส่วนที่ สอง คือเราจะเสียก็ต่อเมื่อเราขายได้เท่านั้นนะคะ เราขายได้เท่านั้น อ้าว แล้วเรามีค่าอะไรบ้าง ในส่วนที่สองเนี่ย เวลาเราจะเสียนะคะ ถ้าเราขายได้เราจะเสียเท่าไหร่ให้กับ ebay ขึ้นอยู่กับ category ที่เราขายค่ะ ว่าเราเนี่ยขาย category อะไรนะคะ ตัวอย่างของพี่เอรายการนี้เนี่ย พี่เอขายสินค้าในราคาอยู่ที่ สามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ และพี่เอขายนะคะอยู่ใน category ของ collectible นะคะ เขาก็จะมี เดี๋ยวพี่เอจะเอารายละเอียดให้น้องขึ้นให้น้องดูนะคะ เขาจะมีรายละเอียดเลยว่า ถ้าราคาที่เราตั้งขายเนี่ย สามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วเราขายใน category collectible เขาจะหักเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์จากยอดขายที่เราขายได้นะคะ โอเค คราวนี้ตั้งราคาขายอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ สามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ปรากฏว่าเวลาลูกค้าจ่ายเงินในสินค้าชิ้นนี้ให้กับพี่เอนะคะ รายการขายเนี่ยเราจะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินให้พี่เอคือ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ และมีตัวแดงติดลบ ห้าจุดสี่ศูนย์ เหรียญนะคะ สรุป total เอา สามสิบเอ็ด ฟังตัวเลขดีๆนะ พี่เอขาย สามสิบห้า เหรียญเนาะ แต่ปรากฏลูกค้าโอนเงินให้พี่เอเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ยอดตรงนี้หายไปไหน เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ และพอลูกค้าจ่าย สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ปรากฏว่า ebay เนี่ยจะมีตัวแดงขึ้นเลยค่ะว่า ebay ลบไปอีก ห้าจุดสี่ศูนย์ ฉะนั้นเงินที่เข้าในบัญชี Payoneer ของพี่เอนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ แล้วส่วนต่างตรงนี้หายไปไหนนะคะ พี่เอบอกได้เลยว่าส่วนต่างตรงนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่พี่เอขายได้ของราคาที่ไปตั้งขายอะค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ว้าว คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าเวลา ebay เนี่ยเขาหักเขาหักยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะ ก็คือว่าพี่เอตั้งราคาขาย สามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วมีการจัดส่งแบบ free shipping แสดงว่าราคาสินค้าบวกค่าจัดส่งพี่เอแพ็ครวมกันเป็นแพ็กเกจเดียวกันก็คือ สามสิบห้า เหรียญ free shipping เนาะ สิ่งที่ ebay คิดอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือว่า พี่เอเนี่ย มีราคาน้องๆจะเห็นแล้วว่าราคาขายพี่เอ สามสิบห้า แต่ ยอดที่ลูกค้าจ่ายคือ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วมันหายไปไหนล่ะ สามเหรียญห้าสิบเซนต์หายไปไหน คือพี่เอเนี่ยทำ discount เอ่อ discount from seller นะคะ มันจะขึ้นรายละเอียดให้น้องๆเห็นนะคะ discount from seller เนี่ย พี่เอมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาซื้อสินค้าในร้านของพี่เอเนี่ย มีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคูปองให้กับลูกค้า พอลูกค้าใช้สิทธิ์คูปองตัวนี้ ลูกค้าก็จะรู้ทันทีว่าเขามีส่วนลดในรายการสินค้าชิ้นนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเขาจะจ่ายเงินแค่เพียง สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วเป็นการส่งแบบฟรีชิปปิ้งนะคะ ฉะนั้นพอเวลาลูกค้าจ่าย สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ก็จริงนะ ลูกค้าจ่ายเงินตามนี้ก็จริง แต่เวลา ebay คิดค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือค่า Final Value Fee ค่า Final Value Fee ของพี่เอก็คือว่าสินค้าชิ้นนี้พี่เอลงขายใน Category Collectible นะคะ ซึ่ง Ranking ใน rate นะคะ ก็คือว่าพี่เอขายเนี่ย ebay เอามาคิดก็คือตัว สามสิบสี่ บาทกว่านะคะ ซึ่งหักหักค่า fee ของต่างประเทศไปนะคะ ก็คือว่าอยู่ใน rate ของ เอ่อ Category Collectible นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ใน rank นะคะ ศูนย์ ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เราจะโดนค่า คอมมิชชั่นนะคะ ที่ ebay หักเนี่ย สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คราวนี้ ก็คิดเป็นสัดส่วนนะคะ ก็คือพี่เอโดนไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดนหักไป สี่จุดสามศูนย์ เหรียญนะคะ อ่า อันนี้ค่าที่สองนะคะ น้องๆดูตามรูปได้เลยนะคะ ค่าที่สองก็คือค่า International Fee เนื่องจากว่าพี่เอเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ อ่า ทำไมพี่เอสถานที่ในการจัดส่งพี่เอส่งจากประเทศไทยไม่ได้ส่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ฉะนั้นพอเราเป็นคนต่างชาติที่ขายบน ebay เราจะโดนค่า fee ไปอีก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่เอก็โดนไปอีกนะคะ คราวนี้ค่าอะไรอีก อันดับที่สามนะคะ ที่พี่เอโดนก็คือค่า Final Value Fee นะคะ ซึ่งเราขายแบบ Fix Price อีก ศูนย์จุดสามศูนย์ เหรียญ อ่ะ คราวนี้โดนอะไรอีก เอาทั้งสามค่านี้ค่ะนะคะ ทั้ง สี่จุดสามศูนย์ หนึ่งจุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ เอาสามอย่างนี้มาบวกกันนะคะ เป็น ห้าจุดศูนย์ห้า ยังไม่พอค่ะน้องๆ ยังจะต้องโดน แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าจุดศูนย์ห้า นะคะ ก็คือพี่เอก็จะโดน แวต ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ฉะนั้นรวมเสร็จสรรพทั้งหมดแล้วนะคะ บวกกันเนี่ย พี่เอจะโดน ebay หักนะคะ ที่เราขายได้เนี่ย อยู่ที่ ห้า จุดสี่ศูนย์ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ฉะนั้นพอลูกค้านะคะจ่ายเงินมานะคะ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ก็จะโดนลบไปด้วย เอ่อ ห้าจุดสี่ศูนย์ ฉะนั้นเงินที่พี่เอจะได้นะคะ เข้าบัญชีใน Payoneer สุทธิแล้ว Payoneer จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ดังนั้นพอพี่เอถอนเงินนะคะ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะคะ หนึ่งเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสาม บาท ผลปรากฏว่าพอเงินที่เข้ามาพี่เอไปหักต้นทุนสินค้า หักค่าจัดส่งเรียบร้อย ราคาขายที่พี่เอขายบน eBay สามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ พี่เอจะมีกำไร สองร้อย บาทค่ะ ว้าว ขายได้หลักพัน แต่กำไรแค่เพียง สองร้อย เท่านั้น ถ้าเราคิดง่ายๆเลยนะคะ เราคิดง่ายๆเลยนะ เราตั้งราคาขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เราจะมีกำไร ต่อการตั้งราคาขายนั้นน่ะ แค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายที่เราตั้งเท่านั้นเอง ถ้าน้องไม่อยากมานั่งคิดแต่ละตัวแต่ละตัวจริงๆ รายการตรงนี้คิดแต่ละตัวคือ ebay เป็นคนคิดให้เรานะคะ แล้วพี่ก็แคปหน้าจอมาให้น้องๆดูเป็นตัวอย่าง แต่ถ้าวันนี้เราตั้งราคาขายเท่าไหร่นะคะ เราจะมีกำไรจากส่วนนั้นน่ะแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายเท่านั้น หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเมื่อมันหักนู่นหักนี่หักนั่นหัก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 อะไรหมดแล้วเนี่ย เราแทบจะมีกำไรต่อหน่วยเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่เอเห็นคำถามที่น้องถามเข้ามาเป็นคำถามที่ดีมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าพี่เห็นน้องหลายคนไปตั้งราคาขายตามเพื่อน ซึ่งบางครั้งรายการที่พี่เอไปทำ Data Mining เนี่ยเขาขายได้ขายได้ดีนะ แต่พอพี่เอลองคำนวณออกมาแล้วว่าต้นทุนบวกค่าส่งเนี่ยยังไม่บวกค่าใช้จ่ายของ ebay เนี่ยรายการขายนั้นน่ะมันแทบไม่เหลือกำไรเลยด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นเวลาน้องจะลงขายสินค้าอะไรบน ebay สิ่งที่เราจะต้องยึดไว้เสมอข้อที่หนึ่งก็คือต้นทุนสินค้าต้องต่ำนะคะ ข้อที่สองน้ำหนักของสินค้าต้องเบา ถ้าต้นทุนต่ำน้ำหนักของสินค้าเบา นั่นแหละคือส่วนต่างของกำไรที่เราจะได้นะคะ โอเค วันนี้พี่ขอบคุณน้องสำหรับคำถามนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ่อคลิปหน้านะคะ พี่เอจะทำแยกคลิปออกมาว่า แล้วทำไมอ่ะพี่เอถึงจะต้องทำคูปองส่วนลดให้ลูกค้าตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่เอไม่ทำส่วนลดให้กับลูกค้านะคะ ไม่ทำคูปอง discount ให้ลูกค้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเกิดผลอะไรกับพี่เอบ้าง ระหว่างทำโปรโมชั่นให้ลูกค้ากับไม่ทำโปรโมชั่นให้ลูกค้า ยอดรายได้มันต่างกันอย่างไรนะคะ การมองเห็นของลูกค้าบนตลาดของ ebay เป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ